ครับสวัสดีครับสวัสดีเช้าวันที่3นะครับ เช้าวันที่3เดือน ตุลาคม 2565 ครับ ครับวันนี้กับภาพมาเบิงนะครับสินค้ามือสองราคาบ้านๆนะครับ ใช้งานปกตินะครับ สำหรับ Power Amp นะครับ Power Amp ร้านพิเนตออดิโอนะครับร้านเล็กๆนะครับพอที่จะมีให้ท่านได้เลือกอยู่นะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ มิกยามาฮ่านะครับแท้นะครับตัวนี้นะครับ MG 124 CX นะครับ มีเอฟเฟกต์พร้อมนะครับ ใช้งานปกติราคาบ้านๆนะครับราคาตัวนี้ 6,500 บาทนะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดได้นะครับ หม้อแปลงกระแทครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับราคาบ้านๆนะครับ เข้ามา Power Amp นะครับ Power Amp นะครับเป็นค่าย ของ X-Tech Audio นะครับ X-Tech Audio นะครับ สภาพสวยๆนะครับแต่ว่าอาจจะเบิ่งตามรูปนี่อาจจะบ่สวยแต่ว่าของจริงนี่สวยเด้ครับ รุ่นนะครับ XTC 6000 2นะครับ6000 2นะครับตัวนี้นะ ขับเบสแน่นๆเลยนะครับข้างละ3ได้เลยนะครับ ขับเบสข้างละ3ตัวนี้นะครับ แล้วก็ power amp นะครับNtech นะครับ A-Tech 3600 RMS นะครับ 6,500 บาทนะครับตัวนี้ลืมบอกนะครับราคาอยู่ที่ 17,000 บาทครับตัวนี้ 17,000 บาทครับตัวนี้ 6,500 บาทนะครับแล้วว่าจะมาเป็น วาเทค 2004 VZ นะครับเอา 12,000 นะครับ มีอยู่ทั้งหมด2แท่นนะครับ 3,600 ก็มี3แท่นนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ราคาบ้านๆนะครับราคา 14,500 บาทนะครับ อันนี้ แลบกรีนนะครับแลบกรีนนะครับอันนี้แลบกรีนขับเบสได้ข้างละ4เด้ตัวนี้ ได้ข้างละ4นะครับโหลด2โอห์มได้นะครับตัวนี้แรงนะครับ แรงนะครับประเภทเดียวกันกับ VL นะครับตัวนี้นะครับน่าจะบริษัทเดียวกันนะครับตัวนี้นะครับ แรงนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับก็สอบถามมาได้ 20,000 บาทนะครับตัวนี้ 20,000 บาท แล้วก็ตัวนี้นะครับของ คอมโบนะครับ 7,000 ตัวนี้ก็ 29,500 บาทนะครับสนใจสอบถามมาได้นะครับ สนใจนะครับ แวะมาเลือกชมได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับไม่ว่าจะเป็น power amp นะครับหลายรุ่นหลายแบบนะครับ พอที่ท่านจะได้เลือกนะครับไม่ว่าจะเป็น C NPEC 3006 นะครับ NPE นะครับ 5000A นะครับหรือว่า4 Channel นะครับ4 Channel ก็มีนะครับมี2ตัวนะครับ นะครับ CX 4000 นะครับ สนใจก็แวะมาเลือกชมได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ หรือว่าจะเป็นเครื่องปรุง ดอกลำโพงนะครับดอกลำโพงก็มีนะครับหรือว่านี่นะครับสำหรับท่านที่ มองหานะครับ EQ Quad นะครับมือสองราคาบ้านๆนะครับแวะมาได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับหรือว่าจะเป็นตู้เบสนะครับ BV นะครับ BV ของ Not Sound หรือของ PN นะครับ BV ราคาบ้านๆนะครับสอบถามมาได้นะครับหรือว่าจะเป็นของนี่ก็เหมือนกันนะครับของ PN นะครับตู้ ออเดอร์6นะครับออเดอร์6มี2แบบนะครับหรือว่าจะของ Not Sound นะครับของ Not Sound นี่ก็เป็นตู้ hall load นะครับปาก hall load นะครับ12 นิ้วนะครับ1x1 นะครับหรือว่าจะเป็นรุ่นนี้นะครับ เป็นตู้ ออเดอร์6นะครับแต่ว่าตะแกรงปั๊มนะครับตัวนี้นะครับสวยครับตัวนี้ราคาบ้านๆนะครับสนใจสอบถามรายละเอียดได้ครับ ตัวนี้นะครับตะแกรงพร้อมตะแกรงปั๊มนะครับตัวนี้อยู่ที่ 2,000 บาทนะครับสภาพสวยนะครับรุ่นนี้นะครับสำหรับพี่น้องที่สนใจก็แวะมาเลือกเบื้องได้ครับหรือว่าจะเป็นตู้อเมเจอร์นะครับมีทั้งหมด8ใบนะครับ ดอกเดิมหมดนะครับแต่ว่าสีอาจจะไม่ได้ทำนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับตัวนี้นะครับไม่ได้ทำสีใหม่สีเดิมเลยนะครับตัวนี้นะครับดอกก็เดิมนะครับสนใจก็แวะมาเลือกชมได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอ 095-224-6497 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ